จะได้หวยบอกป้าคะ
อ่า
วันไหน
ไม่บอก
ทำไมยังไม่บอก
ไม่บอกก็ไม่ต้องได้รถ
ป้าจะได้ป้าจะได้เดี๋ยวก็ไม่ได้รถนะรถดำทีนี้รถดำถ้าหนูไม่บอกหนูก็ไม่ได้รถดำนะป้าไม่มีตังค์ซื้อให้ บอกเลยนะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ก็ติดตามตัวเลขของน้องเฟสนะคะ วันนี้
น่ากลัว
ที่ เอฟ ซี นะคะ คอมเมนต์มาว่าให้แอดมาติดตามน้องคนมีเซนส์นะคะงวดที่แล้วน้องเฟสให้ ศูนย์เก้าห้า วันนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาอยากได้รถแมคโครคันสีส้ม อ่ะ สีส้มไม่ได้ก็เอาสีเหลืองก่อนเนาะ ครับ เอาวันนี้ช่องคนมีฝันนะคะ แอดก็จะ
โอ้ ยนะ
ให้เป็นกำลังใจน้องนะคะ
จะหลุดมืออยู่แล้ว
แมคโครวันนี้ดีใจไหมครับ ขอบคุณยังครับ
จะหลุดมืออยู่แล้ว
อ่ะขอบคุณยังครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบ สีอะไรเอ่ย
สีเหลือง
สีเหลือง
ที่บ้านหนูก็มี
เหรอใหญ่ขนาดนี้ไหม
สีส้ม ไม่
ไม่ อันนี้ใหญ่ไหม
ใหญ่
ป้ายแดงไหม
ฮะ
ป้ายแดงไหม
ไม่
ไม่
ไม่แดงสิลูกนี่ไงป้าแดง
อ่ะอันนั้นดูดูรถป้ายแดงก่อน ดูดูดูทะเบียนรถป้ายแดงก่อน
สวยไหม
นี่ไงแปดหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ
สวยไหม
มีทะเบียนรถป้ายแดงด้วย
อื
โอ้
มได้รถ
อันนี้ชูหน่อยสิแปดอะไร แปดหนึ่งหนึ่งอือ
อ่ะ
อ่ะนะคะ แม่น้องเฟสนะคะ แล้วก็พี่สาววันนี้ก็
เปลี่ยนอาชีพจากนางรำมาเป็นนางหาบค่ะ
ก็เห็นว่ามีลิ้นฟ้านะคะ ที่บ้านแอดก็เก็บไม่ทัน แก่แล้วเนาะกินได้เหรอ
เดี๋ยวก็ต้องเลือกต้องเลือก
มันอยู่สูงค่ะเอฟซีก็ไม่รู้จะเก็บยังไงนะคะ ก็หักมาทั้งต้นเลย
เยอะมาก
<laughs> หักมาทั้งกิ่งนะคะ
พวกนี้กินล้างกินผลาญ
อ่ะแก่กินได้ไหม
เดี๋ยวก็ต้องต้องดูก่อนว่าตัวไหนที่มันพอกินได้ก็
เอาไปเผาใช่ไหมคะ
อือฮึ
เอาแม่น้องเฟสได้อะไรเนี่ย อ่อนไหม
<laughs> อ่อนสามแกหนึ่งดูพี่หนิงงามมากเลย
โอเค
โอ้ เอฟ ซี ใหญ่มากๆ
โอ้มันเป็น
ใหญ่ใหญ่
ค่ะ
มัน
อือ
ใหญ่
เป็นอะไรที่สวยงามนะพูดถึงว่ามันใหญ่
หือ ใหญ่จริงๆนะคะ
กินหมดหมู่บ้านเลยนะ
มากเลยนะ
มันเก็บไม่ทันเพราะว่ามัวแต่วิ่งถ่ายคลิป
เนี่ยมันใหญ่มาก
<laughs> ไม่มีใครมาเก็บด้วยนะเสียดายมากเลยอ่ะ
อืม
อือหือ
โอเคอนุขออนุญาตวางนะคะ
นางหาบ
หนักเหมือนกัน
ลิ้นฟ้า
ใหญ่มากเลย
หนัก
อ่าฮะ
อ่ะเชือฟ้า
เหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ซื้อรถตามให้หนูด้วยอ่ะ
แก่แล้วแหละ
เอา
แก่หมดแล้วค่ะนี่ไอ้ลูกใหญ่ๆนี่คือแก่หมดแล้วพี่
แก่แก่หมดแล้ว อืม
เสียดายเนาะ
ทำไมไม่ซื้อรถตามอ่ะ
ฮะ เอารถดำด้วยใช่ไหม
อะไรครับ
ถ้างวดนี้นี่ได้นี่รถดำแน่นอน
เอ้าไอ้นี่มากับใครมากับใครลูก
อ่ะถ้างวดนี้ได้นี่รถดำแน่นอน
อันนี้ยังอยากได้รถอีกนะ
อือฮึ
หนูจะเอารถตามสีเขียว
โอ้
เอาเอาเอาให้ได้ลูกวันนี้เอา
อือฮะ
ย
เอา
ให้ได้เลย
สีเขียวเหรอ
<laughs> ขอกำลังใจ เอฟ ซี นะ
คันใหญ่นะ
รถดำเล
อ่าฮะ
ย
เนี่ยนะ มาบอกแม่นะ ถ้าคิดได้ก็ค่อยมาบอกนะ
เดี๋ยวแม่น้องเฟส ตัวไหนที่มันอ่อนนะเก็บเอาแม่น้องเฟส
อือฮึ
เนี่ยอ่อนเนี่ย
โอ้ยนั่น อันนี้นะคะพี่ โอ้โหนะคะอ่อน
เผาเผาไฟหน่อย
อันนี้คือ
เผาไฟแล้วมันก็อ่อนใช่
นึงแล้วก็ทานทานทานในแช่เกลือโอ้ย
โอ้ยมาหมดเลย อือฮึ
งาม
ตอนนี้แก่หมดแล้วแหละ
เสียดายค่ะ ลิ้นฟ้าบ้านแอดเองนะคะ เอฟ ซี ก็ <laughs> มัวแต่วิ่งถ่ายคลิป
ได้ได้นางแบบแล้วเนาะคนคนหาบเดี๋ยวงวดหน้าถ้าถูกอีก
อือฮึ
ถูกไม่ถูกเราก็มาหาบมะกรูดด้วยกันเด้อ
<laughs> เห็นมะกรูดหลังบ้านแอดใช่ไหม
บ้านแอดมีเยอะค่ะบ้านแอดมีเยอะ
ใช่
พี่แข็งมาก
มีมะกรูดแล้วไงเห็นมะกรูดแล้วไงทีนี้เราก็มาแหย่ผลมะกรูดหาบกัน
โอ้โห ค่ะ <laughs>
มีแต่ของดีทั้งนั้นเลยที่นี่หอมๆกัน
อือฮึ เดี๋ยวว่าจะปลูกไอ้นั่นด้วยนะ
อะไรจ๊ะ
จะปลูกดอกกุหลาบหน้าบ้าน
โอ้ยกุหลาบหน้าบ้านหนูก็ได้มา
ชอบ
โอ้ย
ต้นเดียวไม่ออกดอกให้เลย
อือฮึ
ชอบเหมือนกันเป็นคนชอบดอกกุหลาบ
ชอบชอบดอกไม้
ชอบดอก ไอเขาเรียกอะไรนะ
ชอบค่ะชอบดอกไม้ชอบดอกคุณนาย
ชอบพุทธชยอ
<laughs> ชอบดอกคุณนายตื่นสาย
อือฮะ
บานชื่นอย่างเงี้ย
เออชอบดอกคุณนายตื่นสายเหรอ
ใช่
คุณนายตื่นสายสีรถสวยนะ
แต่แอดนี่จริงๆแล้วเป็นคนชอบดอกบัว
สวย
ไม่รู้เหมือนกัน
สวยอ่ะไม่ดอก
ดอกบัวมันดอกบัวสรรพคุณเยอะนะดอกบัวตื่นสาย
ไม่รู้นะเป็นคนชอบดอกบัว
อ่ะเอาโตโน่โตโน่ไปส่งร้านให้ส่งให้ป้าหน่อยลูกเร็วเร็ว
ชอบดอกบานชื่นเห็นแล้วมันสดชื่น
โตโน่เร็วเร็ว รถมาลูก
เหรอ
อืมบานชื่นสีชมพูสีรสบานชื่นเขามันมีหลาย
อือฮึ ชอบไม่เหมือนกันเนาะ
ส่งไปส่งไปส่งไปส่งที่บ้าน
แบบนะ แบบซ้อนกับแบบ
อือฮึ
ป้าหน่อย
ไม่ซ้อนก็มี แต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
อ๋อ
ชอบชอบมากเลยดอกบานชื่น
คือจะที่ที่กองไว้นี่จะเอาไปไหนคะนี่
เอาสงสัยเรื่องนี้จะเอาไปทำปุ๋ย
<laughs>
แก่เกินกิน
แก่เกินกิน
แข็ง
โอ้ยแข็งปอก อืม
ยุดท่านจอมยุทธมาทางนี้นี่คือดาบ
ให้เด็กถือคนละอันนะนะ
ใช่เลยนี่เป็นดาบเลยเนี่ย
<laughs> เดือดร้อนเลย
ทิ่มตานะ ถ้าให้เด็กเล่นนะทิ่มตานะนี่
เออเดือดร้อนเลยเลย
เป็นดาบเลย
อืมทิ่มตาเลย
ไหว ขม
ขม
ผม ผมเหรอ
โทร โทรศัพท์นี่ไม่มีกิ๊กมีกั๊กโทรหรอกนะมีแต่นาฬิกาปลุก
รู้ได้ไงว่าขม อ่ะประกาศขายนี่ขายฝักเท่าไหร่ no play อย่านะอย่าเล่นอย่างนั้น
<laughs> no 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 no
no นะ หัว no เลยนะ
<laughs> no คือหัว no
เออ
วันไหนถึงจะได้หวยบอกป้าคะ
<laughs> อ่า
วันไหน
ไม่บอก
ทำไมยังไม่บอก
ไม่บอก ไม่บอกก็ไม่ต้องได้รถ
ป้าจะได้ป้าจะได้เดี๋ยวก็ไม่ได้รถนะรถดำทีนี้รถดำถ้าหนูไม่บอกหนูก็ไม่ได้รถดำนะป้าไม่มีตังค์ซื้อให้
อะไรนะ
บอกเลยนะอะไรนะแม่น้องเฟสออกอะไรนะคะหนึ่งสี่โอเคนะลูกโอเคหนึ่งสี่นะคะ
โอ้
เฮ้ยคิดดีหรือยัง
คิดดีแล้วเฮ้ยแล้วหมามาทำไม
อ่ะ ถามอย่างนี้จะเป็นยังไงคุณแม่ ถามอย่างนี้จะได้เหรอ
ไม่แน่ใจก็
ถามอย่างนี้จะได้เลขเหรอ
ตอนแรกเขาว่าเขาจะบอกกับคุณแม่ไงแต่อยู่ก็บอกครั้งเนี้ย
อ๋อปกติใครถามเขาจะบอกอย่างนี้ป่ะ
เขาก็จะจะพูดอย่างเงี้ยพูดลอยๆของเขาอย่างเงี้ยแหละแต่เราก็
ไม่ปกติเขาไม่ให้ถาม แต่นี่พี่สาวแอดถาม
เออเขาถามเขาก็บอก
ถามอย่างนี้เคยออกไหมคะ
ก็มันก็เคยนะเคยมีประวัติอยู่นะ
อ๋อ
อ่า
ที่น้องเขาบอกหนึ่งสี่เหรอ
ใช่
เออ ตรงกับบ้านเลขที่แอดอะ
เขาบอกหนึ่งสี่เขาบอกแล้วแล้วเมื่อกี้ถามเขาย้ำเขาบอกมาแน่ใช่ไหมครับ
เออ ตรงบ้านเลขที่แอดสี่หนึ่งเลยอะ
มาแน่ อ่ะมา
อือฮึ
มาแน่นี่
<laughs>
เราทำกำปั้นแล้วมาแน่นอน
ก็ไม่น่าเชื่อเนาะ ว่าจะบอกตรงกับบ้านเลขที่เลยอะเออ เขาก็ไม่รู้นะว่าเขาบอกเลขตัวนี้นะ อือฮึ ก็เป็นแนวทางนะคะ เอฟ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่งเนาะก็เป็น
หนึ่งสี่ชัดเลยหนึ่งสี่สี่
เลขอีกตัวหนึ่งที่เอ่อตอนนี้นะคะยังไม่มีใครจับตามอง
ยังค่ะเมื่อกี้เมื่อกี้เขามาย้ำกับย้ำกับป้าอีกรอบหนึ่งว่ามาแน่มาแน่
สีส้ม
<laughs> มาแน่อือฮะ
เปาะแปะ
ก็อะไรนะเขาที่เขาขอเมื่อกี้อะไรนะ
ขาตั้งขาตั้ง
รถดำ
รถดำคันสีเขียวอ่ะฮะ
ไม่เขายังไม่บอกสีสีสีไหนครับ
สีเขียวกับสีแดง
อ๋อสีเขียวกับสีแดง
โอ้
สองอัน
สองอันเลย
โอ้สองอันไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าอันหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวก็ป้า
ป้านุชจัดหนักเลย
เดี๋ยวป้านุชจัดอันหนึ่งเดี๋ยวก็ป้านี้อันหนึ่งคนละอันเลยหนึ่งสีมาเดี๋ยว เอฟ ซี ก็ช่วยด้วย หนูจะได้เยอะเลยถ้ามาจริงๆนะ มา
เอาอย่างนี้เลยเนาะ
โอ้โห
สิบอันเลย
นะคะได้ยินไหมคะ เอฟ ซี สิบอันเลยนะคะ
<laughs> เอานะคะก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะหนึ่งสี่เดี๋ยวรอดูเขามาบอกอีกทีหนึ่งกับแม่น้องเฟสนะคะขอบคุณนะคะ เอฟ ซี